อ้าวมิวเจ ไม่เจอกันนานเลยมาช่วยอุดหนุนพี่เหรอช่วงนี้พี่ขายไม่ค่อยดีเลยเนี่ย
นี่พี่ยอด เราสองคนเป็นพี่น้องกันนะ อุดหนุนได้ไงล่ะ ให้ฟรีสิ
ที่รัก ฉันอยากกินผักสลัดอ่ะ เอาใส่ถุงนี้ไหม
เออเนาะ
เอ้ยเจ แต่ช่วงนี้พี่ขายไม่ค่อยดีเลยนะ
นี่พี่ยอด พี่จะขายดีหรือว่าขายไม่ดีเนี่ย มันเกี่ยวอะไรกับเจด้วยอ่ะ ฮะ งานมีให้ทำตั้งเยอะตั้งแยะ พี่มานั่งขายผักให้เหนื่อยเองนี่ ช่วยไม่ได้ ขอบใจนะ
ขอบคุณนะคะ
เออเออ
น้องชายพี่มาขอฟรีอีกแล้ว
อืม แต่ไม่เป็นไรหรอกพี่น้องกันน่ะช่วยเหลือกันไป
มากี่รอบกี่รอบ ก็ขอแต่ของฟรี เวลาพี่มีปัญหาอะไรอ่ะ เขาเคยยื่นมือมาช่วยเหลือพี่บ้างไหม มีเงินนับเป็นน้อง มีทองก็นับเป็นพี่ มีพี่น้องแบบนี้ มีแต่พากันล่มจม
เอานะที่รัก ไม่เป็นไรหรอก ผมเชื่อนะว่าถ้าสักวันหนึ่งอ่ะเรามีปัญหาเขาต้องช่วยเราแน่นอน ใจเย็นๆสิ มาช่วยจัดผักเร็ว
ที่รัก นี่ ผักสลัดจากร้านพี่ยอดอะลองชิมดูดิว่าอร่อยไหม
คุณทำเองเหรอ โห อร่อยมากเลยอ่ะ นี่ผักมันยังกรอบอยู่เลยเนี่ย
ใช่ไหม หรือว่าฉันอยู่บ้านว่างๆเนี่ย จะทำสลัดโลขายดีอะ
นี่คุณ บ้านเราอ่ะ มันเป็นหมู่บ้าน คุณจะขายยังไงอ่ะ นี่คือผมลงทุนให้คุณไปนะขาดทุนกันฟรีๆพอดีอะดิ อีกอย่างนึงนะ คุณยิ่งเป็นคนเบื่ออะไรง่ายๆอยู่ ขายได้แป๊บเดียวก็เลิกขายแล้วมั้ง
ไม่หรอกคุณ เราแค่ลงทุนไข่ต้มแล้วก็ปูอัดอะ ส่วนผักอะ ก็ไปขอพี่คุณฟรีไง ยังไงพี่ยอดก็ปลูกผักขายเองอยู่แล้วไม่ใช่หรอ ยังไงก็ไม่ขาดทุนหรอก
เออว่ะ
สวัสดีจ้ะพี่ยอดพี่หวาน
มาละ วันนี้จะมาเอาอย่างไงมา
หวัดดีจ้ะมิว เอ้า แล้ววันนี้ทำไมมาคนเดียวอ่ะ
คือเมื่อวานมิวคิดว่าเจเขาพูดกับพี่แรงไปหน่อยอะจ้ะ เมื่อคืนก็ทะเลาะกันทั้งคืนเลยอะ วันนี้ที่มิวมาเพราะว่าอยากจะมาขอโทษพี่ๆแทนเจเขาอะ
รับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้นอย่า
หวาน
แน่นอนอยู่แล้ว เงินนี้เจเขาฝากมาให้พี่อะจ้ะถือว่าทบที่เคยเอาผักไปอะ ก่อนหน้านี้เจเขาไม่ทันคิดอะว่าพี่เองก็ลำบากเหมือนกัน จริงๆแล้ว เจเขาเป็นห่วงพี่มากเลยนะ
จริงเหรอ
จริงสิ พี่รับไว้เถอะนะแทนคำขอโทษพวกเราอะ
แต่ว่า เงินนี้มันเยอะมากเลยนะ ผักนี่พี่ก็ปลูกเอง เอางี้ละกัน มิวอยากกินผักอะไรเนี่ยหยิบใส่ถุงได้เลยนะไม่ต้องเกรงใจ
จะดีเหรอพี่เกรงใจจัง
อืมดีสิพี่น้องกัน
งั้นฉันขออีกถุงนะพี่พอดีว่าช่วงนี้ลดน้ำหนักอ่ะกินผักเยอะนิดนึง
ได้สิ
พี่
หน้าหวานเข้าทุนก็ยังดีวันหนึ่งเราขายไม่ถึงสามร้อยเลยนะ นี่นี่นี่เดี๋ยวพี่ช่วยใส่นะ
เอาใหม่ๆเลยนะพี่
จ้า
โอ้โห คุณ คุณทำไว้เยอะขนาดนี้มันจะขายหมดนะเนี่ย
หมดสิ ผักสลัดที่เอามาจากพี่ยอดรอบก่อนอ่ะ ขายแค่สองวันก็จะหมดแล้วเนี่ย แต่ลูกค้าก็ติดใจด้วยนะบอกว่าผักร้านเราอ่ะทั้งสดแล้วก็กรอบ
ถ้างั้นก็ดีเลยดิ เราเปิดเป็น Delivery ด้วยดีป่ะ
แต่ถ้าเราขายดีกว่านี้ ฉันก็ต้องไปหลอกพี่ยอดบ่อยขึ้นนะสิ ถ้างั้น เราก็ต้องลงทุนเพิ่มอีกนะ
เราจะไม่ยอมลงทุนเพิ่มเป็นอันขาด เพราะว่าถึงยังไงแล้วเนี่ย ที่ตลาดมันก็ขายผักกันไม่ได้อยู่ดี ผมว่าแค่จ่ายราคาทุนให้กับพี่ยอดดีกว่ามันขายผักไม่ได้เลย เอางี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปคุยกับมันที่ตลาด ถึงยังไงซะ คำว่าพี่น้องมันก็ต้องมาก่อนอยู่แล้ว
อ้าวมิวเจ
มาทั้งผัวทั้งเมียเลยทีนี้
พี่หวานสวัสดีครับพี่ยอดสวัสดีครับ เป็นไงบ้างพี่ ช่วงนี้ขายดีปะ
ก็เรื่อยๆอ่ะน่าจะหน้าฝนด้วย คนแห่ซื้อของออนไลน์กันหมดไม่ค่อยมีใครมาเดินตลาดหรอก
อืม เอ่อ คืองี้นะพี่ยอด คือ เจอยากจะขอโทษอ่ะ
อ๋อเรื่องนั้นไม่เป็นไร มิวเขาพูดหมดแล้วพี่ไม่ถือสาเราหรอก
เอ่อคือว่าเจอยากจะไถ่โทษด้วยอะพี่ คืองี้นะพี่ เจเป็นผู้จัดการที่บริษัทใช่ปะแล้วเด็กที่ออฟฟิศอะ ก็ชอบเอาผักสลัดมากินกันนะพี่ แล้วทีนี้ ก็แบบว่า
เออเจหมายถึงว่าถ้าพี่อยากเอาผักเนี่ยไปฝากเจขายอ่ะฝากได้เลยนะจ๊ะ
ใช่ใช่ บริษัทอะใหญ่โตพี่โอ้ยขายง่าย
โอ้ย ไม่เอา ถ้าเอาไปอ่ะแล้วมันขายไปหมดเดี๋ยวมันก็เน่าก็เสีย เดี๋ยวพวกฉันสองคนก็ขาดทุนย่อยยับขึ้นอีก ไม่เอาอ่ะ
โอ้ยพี่เรื่องนั้นน่ะฉันคิดกับเจมาเรียบร้อยแล้วถ้าเอาไปขายใช่ไหมแล้วขายไม่หมดอ่ะ ฉันกับเจจะ ช่วยกิโลละห้าสิบถือว่าช่วยช่วยกัน
กิโลละห้าสิบเลยนะพี่เป็นพี่น้องอ่ะก็ต้องช่วยกันอยู่แล้วเนอะเนอะ
เออแต่ก็ดีเหมือนกันนะ นี่หวาน ผักอยู่ที่นี่ก็ขายได้บ้างไม่ได้บ้างถ้าฝากเจไปเนี่ยถ้าเน่าเสียไปก็ไม่เป็นไร
ใช่จริงพี่
แต่ว่า พี่ก็เกรงใจว่ะ
พี่ยอด ไม่ต้องเกรงใจหรอก นะถือว่าช่วยกัน
งั้น พี่ฝากไปก่อนสักตะกร้าหนึ่งแล้วกันนี่เลยเนี่ย
ดีเลยพี่ คือฉันหมายถึงว่าถ้าพี่ขายได้หมดตะกร้าเนี้ยมันต้องดีกับพี่มากแน่ๆเลยอะ
ใช่พี่แล้วเนี่ยถ้าหากว่ามันขายดีอะนะเดี๋ยวเจอะ จะส่งลูกน้องมาเอาเพิ่ม โอเคปะ
อ๋อได้ นี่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 เลย เอาหน้าคุณใจเย็นนะ
อันนี้เลยอันนี้เลยใช่ไหม
เออเนี่ย เดี๋ยวพี่ใส่ให้อีก
ขอบคุณครับ
อ้าว
ขอบคุณนะพี่นะ
ขายดีนะ ใช่บ้านหลังนี้จริงๆเหรอหวาน
ใช่ละมั้งจ๊ะพี่ บ้านเลขที่ก็บ้านเดียวกันอะ
ไป
นี่มันอะไรกันนะพี่ นี่มันผักจากสวนเราชัดๆเลยอะพี่
ใช่จริงๆด้วยอ่ะ
นี่ไงพี่ เจ๊หวาน มาจากสวนเราจริงๆอะ ฉันว่านะไม่ได้การละมานี่เลย นี่มันหมายความว่าอะไรอะมิว
อ้าวมิว นี่เอาผักที่พี่ฝากขายมาทำสลัดหมดเลยเหรอ
เออ ใช่
เอ่อ ถ้าอย่างนั้นผักที่พี่ฝากขายขายดีมากเลยใช่ไหม เห็นวางเต็มหน้าบ้านเลยอะ
เออ ขายดีอะไรกันล่ะผักพวกนี้ ฉันไปรับราคาส่งจากร้านอื่นอะ
ร้านอื่น ร้านอื่นอะไรกันอะ ผักของฉันอะฉันปลูกเองกับมือทำไมฉันจะจำไม่ได้ แม้แต่ตะกร้าเนี่ย ยังมีชื่อฉันติดอยู่เลย
โอ้ย เสียงดังเอะอะโวยวายอะไรกันเนี่ย อ้าว พี่ยอด มาทำไมเนี่ย
เออเจ พี่จะมาขอเบิกเงินค่าผักที่พี่ฝากขายก่อนน่ะ
เงินอะไร ค่าผักอะไร อ๋อ ผักพี่อะนะ <laughs> นี่พี่ยอด ผักพี่อะมันขายไม่ได้ เจเอาไปให้พนักงานที่ออฟฟิศชิมอะนะ เขายังบอกเลย ว่าผักพี่อะมันไม่กรอบไม่สดแถมยังเน่าง่ายอีกด้วย
เอาเหรอ แล้วถ้าอย่างนั้นน่ะพี่จะได้โลละห้าสิบอยู่ไหมอ่ะ ตอนนี้ เงินพี่ก็เกลี้ยงกระเป๋าเลยอ่ะ
ห้าสิบ นี่พี่คิดจริงๆเหรอว่ามันยังจะขายได้อยู่ พี่ทำแบบนี้พี่ยอดรู้ปะ พี่กำลังเอาเปรียบผมอยู่ผมเสียสละขนาดไหนหอบผักพี่ไปขายก็บุญหัวพี่ขนาดไหนแล้ว
นี่เจ แกจะหยุดแถได้หรือยังฮะ คิดว่าฉันเนี่ยไม่รู้หรือไง คิดว่าฉันสองคนน่ะ โง่มากเลยมั้ง
ก็ไอ้ผักพวกเนี้ย
การศึกษาก็สูงฐานะอะไรก็ดีอ่ะ ทำไมถึงได้แต่เอาเปรียบพวกฉันสองคนอ่ะ ฮะ
นี่พี่หวาน พี่ควรจะรู้ตัวนะ ว่าพี่อยู่ในสถานะไหน พี่ มันแค่ลูกสะใภ้ ผมกับพี่ยอดนี่ เป็นพี่น้องกัน พี่ไม่ควรจะมาพูดแบบนี้กับผม แล้วที่พี่ยอดมันหมดอนาคตเนี่ยเพราะมันทำตัวมันเองมันเกี่ยวกับผมตรงไหนไม่ทราบอ่ะ
ใช่ หรือว่าพวกพี่สองคนจะเกาะบารมีผัวฉันจริงอะ
เฮ้ยมิวพี่ไม่เคยคิดแบบนั้นเลยนะ
พี่ก็เงียบไปเลยนะ มัวแต่ปกป้องไอ้น้องชายชั่วแบบนี้อยู่ได้ แล้วแกว่าอะไรนะ บอกว่าพี่ชายของแกไม่มีอนาคต แกลืมไปแล้วหรือไง ว่าที่พี่ชายแกเป็นอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาเสียสละไม่เรียนต่อออกมาทำงานหาเงินเพื่อให้แกเนี่ยได้มีสิทธิ์ได้เรียนต่อ แต่พอวันหนึ่งที่แกได้เป็นถึงเจ้าคนนายคน แกกลับไม่เคยคิดจะมาช่วยเหลือพวกฉันเลยสักนิดอ่ะ
คือ
นี่หนำซ้ำอะนะ ยังได้แต่เบียดเบียนพวกฉันมาขอกินของฟรี เอาเปรียบกันแล้วเอาเปรียบกันเล่า ทั้งทั้งที่มันก็เป็นแค่เศษเงินของพวกแกด้วยซ้ำอ่ะ เคยละอายใจกันบ้างไหม ที่ทำกับครอบครัวตัวเองแบบเนี้ย
ที่รัก เอาไงอะ ขอโทษ คือ เจรู้สึกตัวช้าไปหน่อย จะพูดยังไงดีอะ ขอโทษด้วยแล้วกัน ส่วนเงินเนี่ย พี่เอาไปหมดเลย ถือว่า เป็นการไถ่โทษอะไรก็ว่าไป
จะมาไม้เดิมๆอีกละสิท่า ฉันจะบอกแกอีกครั้งหนึ่งนะ ถ้าไม่มีผัวฉันเนี่ย แกก็คงไม่มีวันนี้หรอก วัวลืมตีนอะมันไม่มีวันเจริญหรอกนะเจ ไปกันเถอะพี่ อย่าไปหลงกลพวกมันสองคนเลย รอให้พวกมันคิดได้กันจริงๆก่อนเถอะ
อ้าว อะไรวะกูทำผิดตรงไหน
เจ๊ไอ้โง่ให้เงินไปทำไมเนี่ย
แล้วใครบอกให้คุณขายตั้งแต่แรกผมเตือนคุณแล้วว่ามันจะขายไม่ออก
อ๋อเหรอ ทำไงเนี่ยขาดทุนหมดแล้วเนี่ยให้ไปซะเยอะเลย